พันตำรวจโททักษิณชินวัตรให้สัมภาษณ์พิเศษกับ Voice TV ถึงโครงการรับจำนำข้าวนะคะว่าเป็นโครงการที่ดี
ไป ผมก็ไปประเทศ แถวนี้ครับเพราะว่า
ที่ช่วย ยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกร
มัน จะคิดเป็นโน่นนี่ก็คิดมองว่า
ประชาชนไม่ทิ้งถิ่นฐาน
จะเกิดความรุนแรง
และหันกลับไปเป็นนายตัวเองด้วยการปลูกข้าวแทนที่จะมาเป็นลูกจ้างในเมืองมากขึ้นโดยบอกว่าตั้งแต่แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่1นะคะก็ให้ความสำคัญกับชาวนาที่เป็นกระดูกสันหลังเพื่อวางรากฐานการเติบโตของประเทศดังนั้นรัฐบาลควรจะต้องตอบแทนชาวนาด้วยการทำให้ราคาข้าวสูงขึ้น อดีตนายกรัฐมนตรีกล่าวนะคะว่าไทยในฐานะประเทศผู้ผลิตและส่งออกข้าวรายใหญ่ควรสามารถกำหนดราคาขายข้าวได้ซึ่งที่ผ่านมาไทยได้เริ่มทำให้ราคาข้าวในตลาดโลกสูงขึ้นแล้วโดยย้ำว่าเงินที่ใช้ในโครงการรับจำนำข้าวแต่ละปีประมาณ 400,000 ล้านบาทอาจจะขาดทุนประมาณ 70,000 ล้านบาทแต่การที่เกษตรกรมีรายได้มากขึ้นจะทำให้เกิดการใช้จ่ายภาครัฐจึงเก็บภาษีได้มากกว่าตัวเลขที่ขาดทุนค่ะ
เม็ดเงินเหล่านี้มันไปที่ประชาชนไปที่ประชาชนคนจน เงินทุกเม็ดเขาได้เขาใช้หมดเขาใช้เนี่ยมันทำให้เศรษฐกิจมันหมุนได้3รอบอย่างน้อยเป็นอย่างน้อย
ครับ
รอบหนึ่งเงิน400,000 ล้านรอบหนึ่งภาษีเงินมูลค่าเพิ่ม 7% ก็ได้มา 28,000 หมุน3รอบก็ได้ 84,000 สมมติเราขาดทุนอยู่ประมาณ 70,000 ล้านโดยเฉลี่ยประมาณแถวนี้ต่อปีไม่ได้ขาดทุนจนชิบหายไปวอดอะไรเหมือนที่คนเขาพูดกัน สมมติขาดทุนประมาณ 70,000 ล้าน เราได้มา
สี
84,000 ก็ไม่ได้ขาดทุน
อืม
แต่ที่แน่ๆก็คือว่าเศรษฐกิจมันหมุนเวียนในประเทศทำให้ GDP ประเทศเราโต
ครับ
นะครับ
ชีวิตชาวนาก็ดีขึ้น
ชีวิตชาวนาก็ดีขึ้นทุนนิยมฮะ แต่ว่าไม่ได้นิยมบนพื้นฐานของการไล่ลอกแลกแจกแถม
พันตำรวจโททักษิณกล่าวถึงการตั้งข้อสังเกตของหลายฝ่ายถึงบริษัทที่เข้ามาเกี่ยวข้องในกระบวนการรับจำนำข้าวนะคะว่าเป็นเรื่องปกติของรัฐบาลประเทศต่างๆที่หลังจากที่มีการตกลงซื้อขายในระดับรัฐบาลแล้วรัฐบาลประเทศคู่ค้าย่อมสามารถที่จะจ้างใครเข้ามาดำเนินการแทนก็ได้รัฐบาลมีหน้าที่ในการระบายข้าวตามที่กำหนดไว้เท่านั้นอย่างไรก็ตามนะคะยอมรับว่าการรับจำนำข้าวเป็นโครงการใหญ่จุดใดมีการบกพร่องก็จะแก้ไขค่ะ
น่าจะจบลง หรือไม่ก็เป็นสัญญาณแห่งการเริ่มต้น
ทั้งนี้ได้รับทราบจากนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรด้วยนะคะว่าจะนำระบบการออกใบประทวนด้วยคอมพิวเตอร์มาใช้ร่วมกับระบบ GPS และภาพถ่ายดาวเทียมเพื่อทราบถึงแหล่งผลิตข้าวอย่างชัดเจนของผู้ที่เข้าร่วมโครงการ
ศึกษาประชาชน
ซึ่งจะเป็นการช่วยลดการทุจริตทางหนึ่งอย่างไรก็ตามค่ะมีความพยายามในการที่จะล้มการรับจำนำข้าวจากหลายส่วน
เพื่อจะให้
รวมถึงการขอความร่วมมือไม่ให้ธนาคารพาณิชย์
ผมเล่าให้ฟังนะว่า
ไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลเพราะเกรงว่าจะมีเงินมารับจำนำข้าว
เราคิด ถ้าคนคิดชั้นเดียวจะมองไม่ มีคนบางคนเนี่ยไปเรียกนายแบงค์มาคุย ไม่รู้แกจะตายให้ได้กับเรื่องนี้ ไปเรียกนายแบงค์มาคุยบอกว่า อย่าซื้อพันธบัตรของรัฐบาลนะ ถ้าซื้อพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีเงินไปจำนำข้าวต่อรับจำนำข้าวต่อ บ้าไหม ถ้าแบงค์ไม่ซื้อรัฐบาลเดือดร้อนไหมก็ไม่ได้เดือดร้อน
มีคนอื่นซื้ออีก
รัฐบาลขายไปให้ประชาชนประชาชนก็ถอนเงินแบงค์มาซื้ออยู่ดี
ครับ
แต่ว่ามันเป็นสัญญาณที่ไม่สวย ว่าอยู่ๆเอ้ยแบงค์เบี้ยวรัฐบาลไม่สวยที่ไหน แล้วถ้ารัฐบาลเบี้ยวแบงค์บ้างทำไง ใช่ไหมฮะอันนี้เป็นสิ่งที่คนบางคนเนี่ย ใช้ไม่ได้ ไม่น่าเชื่อว่ามีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ใช้กฎหมาย
อดีตนายกรัฐมนตรีสนับสนุนให้รัฐบาลเดินหน้าโครงการรับจำนำข้าวต่อไป เพราะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวนาไทยให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและมีศักดิ์ศรีมากขึ้น ท่านผู้ชมสามารถติดตามบทสัมภาษณ์ฉบับเต็มของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรได้ในรายการ Intelligence วันเสาร์ที่ 22 ธันวาคมนี้ เวลา 18 นาฬิกาค่ะ
บางอย่างเนี่ยมันเป็นตรงอีกทางหนึ่ง